วันนี้มาอัปเดตความสวยกันหน่อยนะครับ น้องเอลซ่านะครับ ตัวนี้อายุได้ ยี่สิบ เดือนนะครับ วัวสาวนะครับ ตัวนี้เป็นลูก เอ็กซเรย์ แปดสองห้าทับหนึ่งนะครับพ่อนะครับ ส่วนแม่ ลูก วินเชสเตอร์นะครับ ตอนนี้เพิ่งผสม กับ ซูเปอร์เอ็กไปนะครับ ได้สองเดือนแล้วนะครับ รอตรวจท้องอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ รอลุ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้พัฒนาการก็ถือว่า ดีนะครับสำหรับ เอลซ่านะครับ ตอนนี้ก็ รอลุ้นนะครับ รอลุ้นรอชมนะครับ ผลงาน ลูกชุดแรกนะครับ ลูกตัวแรกของ น้องเอลซ่าจะเป็นยังไงนะครับ ความเคลื่อนไหวยังไงนะครับ จะได้มาอัปเดตกันให้ชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ เพิ่งมีเวลานะครับ หลังจากฝนลงทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ เพิ่งจะหยุดวันนี้นะครับ เอลซ่านะครับ เอลซ่านะครับ ลูกพ่อเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งนะครับ แม่ เอส เค หกสามสาม ลูกวินเชสเตอร์นะครับ ตัวนี้ ผสมซูเปอร์เอ็กไปนะครับ ไปสองเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้รอ ตรวจท้องยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ การพัฒนานะครับ วัวบราห์มันนะครับ ของฟาร์มเรานะครับ DPP นะครับ Red Brahman นะครับ เอลซ่า เอลซ่า โชว์สวยหน่อยเร็ว โรซ่า ฝากนะครับ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับ รอลุ้นรอชมผลงานนะครับ ดูการพัฒนาต่อไปนะครับยังไงจะได้ มาอัปเดตให้ชมการพัฒนา เป็นช่วงๆนะครับ